สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล พาพี่พาน้องมามึง ราคางัวประจำวันที่ยี่สิบสองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้องครับ สอบถามราคากันเลยครับ อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดได้เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นห้าเนาะครับเนาะ
ครับผม
เก้าหมื่นห้างัวท้องแรกงัวท้องแรกบอก
แมนครับผม
ในท้องใส่หยังไว้
ในทองใส่ เอ่อนี่ยังล่ะจำไม่ได้ครับผมเก้าสิบห้าไหมพอเก้าสิบห้าครับ หัวหลุนแท้ครับ ไล่เขาครับ
งัวไหลเขาธรรมชาติเนาะครับเนาะ
ไล่เขาธรรมชาติครับผม
สูงเท่าไหร่ครับผม
สูงร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะครับเนาะ
ร้อยสี่สิบบวกครับผม
เอาสูงร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องครับงัวแดงโบดครับพี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้แม่พันธุ์ไปเลี้ยงกันนี่เลยครับ
แม่บอกครับผม
ทางช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลนี่แนะนำเลยครับแม่บอกครับเอาไปใส่พ่อพันธุ์ดีๆรับรองครับ
ติดต่อผู้ใหญ่สำเนาอุทัยแพนครับผม
นี่ครับผมฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
เบอร์โทรไหนเจ้านาย
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
ห้าเจ็ดสามสาม
ห้าเจ็ดสามสามนะครับ
ผู้ใหญ่สำเนา
พ่อใหญ่สำเนานะครับ
ครับบ้านร่วมใจหนึ่ง
ว่า ว่าอยู่ใสครับ
หัวอยู่บ้านร่วมใจหนึ่งครับใกล้ๆนี่
อืมครับผมพี่น้องสนจิตสนใจโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเลยนะครับเด้อเอานี่
เนี่ยโทรมาหาพุทธล้อเนี่ย
ครับผมครับครับครับเอานี่ผมยางต่อกัน
ครับผมครับเจ้านายครับ
ครับผม
ส่งหมาได้เจ้านายเด้อ
เนาะได้ยัง
บาทสี่ครับ
ต่ำสี่เลย
โอ้ยต่ำสี่ป่ะนี่แม่
สี่ต่ำสามต่ำเอี้ยวเป็นขนาด
โอ้ยพอได้เดี๋ยว
เปิดเท่าไหร่ก่อนครับ
เปิดผมเปิดห้าสิบสองครับ
เปิดห้าสิบสองนะครับเนาะ
ห้าสองครับอันนี้
ห้าสองห้าสองงัวสาวบ่ทันได้ท้องเนาะบ่ทันได้ทับบ่ทันหยังเลยเนาะครับเนาะลูกของตัวใดครับ
ลูกลูกตัวไหนเนาะวันนี้ต้องถามเพิ่นต้องถามประมาณน้ำกัน
ฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับ
ขอเบอร์
ว่าวันเสือเทียครับผมเจ้าของเพื่อนก็มาได้เสือเทีย
ครับผมครับ ครับครับครับเดี๋ยวไปครับ
สวยสวยสวยของคุณตาครับ
อ่าเป็นงัวแดงนะครับนะ เครื่องดำครับพี่น้อง เครื่องดำเขาบ่เห็ดนะครับนะสำหรับผู้ที่บ่ติเรื่องเขานะครับนะสามารถเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ได้เลยครับนี่ ใส่พ่อพันธุ์ดีๆครับพี่น้องรับรองลูกออกมาเลยครับ ได้เนื้อได้หนังได้กระดูก
เอฟหนึ่งเหรอครับมีใบมีมีมีนั่นครับ
เอฟ หนึ่งมีใบมีหลอดเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
หลอดหลอดบ่มีครับมีแต่ใบ
อ๋อนี่ครับ ขอเบอร์นะครับ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าสองสอง
เก้าเก้าสองสอง
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง งัวอยู่ไสครับผม
ไว้บอระบือครับ
งัวอยู่บ่อระบือเนาะครับเนาะเอาพี่น้องสนจิตสนใจถ้าอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงอีหลีก็ขอให้ติดต่อเข้ามาครับผม ชื่อพ่อหยังครับ
พอคำเตียนครับ
พ่อคำเปลี่ยนเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่อคำเปลี่ยนบ่อระบือเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ลูกนั่น
แม่ลูกนี่บ่ครับ
หัวยาวผม มาแม่จุงมาแม่ จุงมาแม่จุงมาแม่ มาแล้ว
รถเจ้าลัก
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปสิบสองครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่สูงร้อยห้าสิบครับ
เอางัวฮินดูบา
วัดใต้นอก
งัวฮินดูบาซินเนาะครับเนาะ
ฮินดูบาซินครับ
สูงเท่าไหร่ก็
มา
ร้อยหกสิบ
วัดวัดใต้นอกนี่ร้อยห้าสิบครับ
อ่าร้อยห้าสิบนาะครับเนาะร้อยห้าสิบบวก
ถ่ายกับประมาณร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
ร้อยท้ายละร้อยห้าสิบเจ็ดครับพี่น้อง
อืม
ต้องเผื่อสูงความเผื่อ
ลูกลูกลูกเจ้ารักครับ
ลูกเด้
ลูกเจ้ารัก
ลูกเจ้ารักเนาะครับเนาะ
ครับ ลูกเจ้ารักครับ
อ๋อนี่พี่น้อง
เดี๋ยวอยู่ซองไหนเนาะไอ้ที่ตาม
ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลครับผม อ๋อนี่ฝาก
แม่หัวโหนกครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ห้าสี่หกเก้าครับ
ห้าสี่หกเก้าง้ออยู่ใสครับ
ง่วง่วนี่ที่เอาไปอรัญญประเทศครับ
โอเคครับผมเอา
จากแกนซีจี
พี่น้องที่อยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงอีหลีก็
ลงมานัดใจฟาร์มครับ
ทีมงานด่วนชายแดน อันนี้ซ่องยังนอนนี่
ทีมงานด่วนชายแดนครับผม
ช่องเพิ่มศักดิ์ชาแนลครับ
นี่ลูกเจ้ารักครับ
จะได้ติดตาม
แม่ลูกแรกครับนี่
ลูกแรกเนาะครับในทองทองไปในทอง
ครับลูกแรกครับ ในท้องในท้องยั่งครับยั่ง
เอาทองว่างเนาะครับเนาะ
ครับท้องว่างอยู่ครับ
เอาพี่น้องสนจิตสนใจติดต่อเข้ามาเลยเด้อครับเด้อ
ได้ครับ
ตามเบอร์โทรที่ขอไปแล้วนั่นแหละครับ
ครับ
เอา
ฮินดูบาซินแท้ครับ
เอานี่นี่นี่
ลูกแข้งขางามนึงครับ
เอานี่เด้อครับเด้อพี่น้องสนจิตสนใจติดต่อเข้ามาครับขอบคุณหลายๆครับผมยังต่อกัน
ครับขอบคุณครับ
มาครับแบบมาห้าร้อยมา
ใช่ละนี่บ่ครับ
เก้าหมื่นห้า
เปิดไว้เก้าหมื่นห้าเนาะครับเนาะ
แม่สมแล้ว
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะ ลูกของตัวไหนครับ
ลูกแรกลูกแรกครับลูกแรก
ลูกลูกของตัวไหน
ลูกมันส่วนส่วนคว่ำตัวครับลูก
ลูกคมตัวเนาะบามันอยู่บ้าน
บามันอยู่บ้านครับบามันหัวโลด
โอ้ลูกงามครับผมลูกงามให้ลูกงามเลี้ยงลูกเก่งครับ เลี้ยงลูกเก่งลูกโตที่เท่าไหร่ลูกโตที่เท่าไหร่ครับ
ลูกตัวเดียวครับตัวสองเลยพ่อ
อ่า นี่ครับพี่น้อง
เอาประกาศนะครับรถทะเบียนบมแปดสี่ศูนย์เก้า
ฝากเบอร์โทรนะครับ
สินนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
สี่ห้าหกห้า
สี่ห้าหกห้า ซื้อห้อยหยัง
น็อกครับ
ห้อยนอกนะครับเนาะเอาพี่น้องโทรติดต่อสอบ
จตุครับ
อ่าพี่น้อง โทรติดเข้ามาติดต่อสอบถามเลยนะครับเด้อตามเบอร์ที่ขอให้แล้วนั่นแหละครับ นี่ครับลูกนี่ ลูกแดงโบดครับ
เอารถทะเบียนแปดสี่ศูนย์เก้ากาฬสินธุ์นะครับโตโยต้าสีขาวนะครับ อยู่ด้านท้ายของตลาดนัดหมดนะครับคันที่หอมออกได้เหมือนได้มันบอกนะครับ รถผู้ใด
ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel ครับ
ยังครับ
เพิ่มศักดิ์ Channel
เพิ่นซัก
เพิ่มศักดิ์ Channel
เพิ่นเพิ่นซัก
เพิ่มเพิ่มศักดิ์ Channel
เพิ่มศักดิ์
ครับพิมพ์ไปเลยครับภาษาไทยครับ
ไปเบิ้งนะครับไปขยับขยายซะนะครับ
นี่เลยครับ
เหมือนนะครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
อันสี่หมื่นกว่านะครับ
สี่หมื่นกว่าป่ะครับอ่านี่พี่น้องสี่หมื่นกว่าสูงร้อยยี่สิบห้าบวกครับพี่น้องว่าจากเดือนนี่
เมื่อสิประมาณที่เขา สิบเดือนอยู่ครับ
สิบเดือนครับงวสิบเดือนครับลูกตัวใดลูกป่ะครับลูกตัวใด
ขี้ไหวครับ
ลูกซีไว้เนาะครับเนาะ อ่านี่พี่น้องลูกซีไว้เปิดไปสี่หมื่นครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อนะ
เดี๋ยวโทรบอกพ่อได้หนูบอก
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์สาม
ศูนย์ศูนย์สามหกหก
ศูนย์สองศูนย์ครับ
ศูนย์สองศูนย์นาะครับเนาะง่อยใส่
อยู่เชียงยืนครับ <coughs> อันนี้สามสิบหกครับ
สามสิบหกนาะครับเนาะ
ครับ
เปิดไปสามสิบหกงัวสาว เปิดไปสามสิบหกงัวสาวสูงประมาณร้อยยี่สิบปลายๆครับร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบห้าอ่ะ เนาะครับเนาะ
นายห้อยนายห้อยชัด
นายห้อยชัดเนาะครับ เบอร์โทรที่ขอให้แล้วเด้อครับพี่น้องเด้อพี่น้องถ้าอยากได้มาเพิ่นไปเลี้ยงอีหลีก็ขอให้ติดต่อเข้ามาครับผม ครับ งัวสาวพร้อมเลี้ยงครับพร้อมเลี้ยง พร้อมเลี้ยงพร้อมผสมครับนี่ ของพี่บ่ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย สามหมื่นสองพันห้า สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ อ๋อ งัวผู้พ่อพันธุ์ครับพร้อมขุนครับนี่ ขายใหญ่ครับ มีเบอร์โทรป่ะครับฝากเบอร์โทรหน่อย ศูนย์เก้าแปด สองศูนย์หนึ่ง แปดหกหนึ่งห้า ห้อยยังครับ ห้อยยัง ห้อยแจ็คนะครับเนาะ นี่ตัวเดียวนี่บ่ ตัวอะไรเนี่ย ของใคร พี่น้องเขามาเมืองแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเพิ่มศักดิ์ด้วยครับเด้อ เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามหก
สามหมื่นหกแล้วครับเนาะว่าสาว ว่าสาวว่าขึ้นในทองว่าขึ้นในอย่างเลย สามหมื่นหกครับพี่น้องส่วนสูงสูงเท่าไหร่ครับผม ร้อยยี่สิบห้าครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบห้า ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
อืม รู้จำเบอร์โทรบ่ได้
จำเบอร์โทรบ่ได้บ่เป็นหยังครับ พี่น้องถ้าอยากได้อ่างัวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะให้มาเมืองให้มาเรียกมึงเรียกหาได้ครับตลาดนัดบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับงัวอยู่นี่หลาย หลายชนิดหลาย
สามหก
ครับ เอาพี่น้องเอา ตัวนี้ปล่อยแล้วบ่ครับ ซื้อแล้ว ซื้อขายกันแล้วเนาะครับเนาะ โอ้ งามครับ งามงามงาม คลิปนี้ลงบ่ได้ ของพ่อบ่ครับ ของพ่อบ่ครับ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
เปิดไว้หลายปานใดครับผม
ห้าหมื่นปลายเลย
ห้าหมื่นปลายนะครับเนาะสูงเท่าใดครับ
ครับเราจะได้ห้าสิบสาม
สูงเท่าใดครับ
สูงว่ามันร้อยห้าสิบคนบ่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าบวก
ร้อยห้าสิบบวกเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
อืม พี่น้อง
หัวแยกลูกออกอยู่นี่เดี๋ยวถ้าแม่มันราคาห้องไว้ห้าสิบสาม
อ่า ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องหน่อยครับ
ครับศูนย์หกสองเจ็ดแปดหนึ่ง
ศูนย์หกสอง เจ็ดแปดหนึ่ง
สองศูนย์ศูนย์สามครับ
สองศูนย์ศูนย์สาม นาะครับเนาะ
ครับน้ำมนต์กระสินธุ์หมดแล้วครับก็แพนหมดละ
อ้าวกาฬสินธุ์
ครับติดต่อได้เบอร์นี่ครับถ้าสนใจยังได้ก็ได้ราคาคุยกันได้
พี่น้องครับ ถ้าอยากได้นำเพิ่นไปเลี้ยงอีหลี
ครับโทรไปเบอร์นี้แหละครับราคากับต่อรองกันได้เนี่ยอยู่
ก็ ติดต่อ อ่า นี่ครับพี่น้อง ในท้องบ่ทันได้ผสมนะครับเนาะ
ยังครับยังยังยังบอกว่ารถออกความจริงเพราะว่าแยกลูกออกอยู่นี่เพราะได้ผสม
อ่า งัวท้องว่างครับผม
แม่นท้องว่างๆก็ไปทับเอา
งัวท้องว่าง
กันว่าทับมาแล้วมันสิเป็นตัวกันก็ได้ว่าความจริงเนี่ยกันเลย
ครับผม
มันยังซื้อตัวกันล้นฟัง
แม่นอยู่ครับ แม่นแม่นแม่น
แม่นเอาความจริงรถสิ่งบ่ตายกันตัวกันแล้วมันจะอายน้ำกันพ่อกันท่าน้ำเว้ากันบ่ได้มันจะเฮ็ดทีเดียวคนกันตัวกัน
อ๋อ ครับผม
ครับเอาความจริงครับครับติดต่อไปรถเปิดนี่ละ
เอา ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ
อะ
อันนี้ของ
เอา
เขาเจ้า
ประกาศนะครับรถทะเบียน
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ เปิดเท่าไหร่ครับ
นะครับ รถผู้ใดนะครับขอความร่วมมือขยับรถแป๊บนึงนะครับ
เปิดเท่าไหร่ก็
แปดห้า
แปดหมื่นห้าเนาะครับเนาะ
จะให้มันจะออกนะครับ
แปดหมื่นห้าครับผมงวดตัวผู้เนาะลูกตัวไหนครับลูกบ่
สี่สี่สี่หนึ่งนะครับ
เออ ลูกแรก
ว่าลูกมันนี่ลูกตัวไหนลูก
มหาสารคามนะครับ ขอความร่วมมือขยับรถแป๊บนึงนะครับ
ลูกบทซีไว้
ลูกซีไว้เนาะครับเนาะ อ๋อนี่พี่น้องแปดหมื่นห้าครับผม
ประกาศนะครับคอยไว้จอย
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
สามสามเก้าเก้ามหาสารคามนะครับ
โทษตามอะไรไม่ไหม
รถผู้ใดนะครับขอความร่วมมือขยับรถแป๊บนึง
ก็เลย
โอเคครับผมบ่ได้มาบ่เป็นหยังครับ
นะครับ
สำหรับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์เอ่อผิดพลาดประการใดก็ขออภัย
เอาผู้ใดว่ามีรถกลับบ้านนะครับทั้งแก่ดำทั้งว่าปีนะครับ
นะครับเด้อ
มาใส่บริการรถฟรีนะครับย้ายผมจอดอยู่ข้างเสาไฟฟ้านี่นะครับ ราคาถูกนะครับ
สำหรับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
ที่นะครับ
สวัสดีครับ
ไปมานะครับ